จะไปครับกำลังกลับนะครับ โอ้กันนะครับ
นี่ก็ถือกันครับ
โอ้กันนะครับ ผมปรากฏไม่คังนะครับ ปรากฏกระปุกออมสินครับ
โอเค
อู้ใส่ครึ่งโลนะครับ ประมาณสักครึ่งโลนะครับ
ปรากฏข้างครับปรากฏข้าง โอ้ นี่ครับ
ใช้สูตรไหนครับเหยื่ออะไรครับ
โอ้เหยื่อครับ เหยื่อนะนบครับนี่เป็นสุดอย่างนี้
สวัสดีครับวันนี้มาตกปลากดกันนะครับ เฮ้ยโดนแล้วครับ วัดนะครับผม อุ้ยเข่าปลาบ่เด่นโอ้ยมันดึงเข่าปลาปลาก็ยังอยู่อยู่บ้านเอ้า
ดูอยู่บ่
อยู่อยู่อ๋อรุดแล้วเว้ย มาแล้วจ้า ปลากดมาแล้วจ้า สายเล็กกำลังมาจับ นี่นะครับ กำลังเข้านะครับ ปลาขำใหญ่กว่าเก่าซะล่ะ <laughs> เนี่ยสงสัยนะครับเฮ็ดหยังมาสิมา
อำปูเขาดิ
งั้นเขาจัดจัดก็วันสุดนี่ครับ ไม้ไหนครับไม้ไหนครับ
อืม เอาอยู่ด้วยเอาอยู่ด้วย
เตรียมวัดให้มันทันพ่อ สีบ่เขาเนื้อเด้สีกับเนื้อบ่เข้ากันเด้ โดนแล้วครับผม
ไปว่าเนี่ยมันอยู่ตรงยูหูยังว่าป่า
โอ้ ยหวานนะครับอ้าวปลาหรืออย่างนี้ติดใหม่วะ โอ้ยดึงเสียงกันมาเด่น โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ โอ้ย
อ่านี่ ติดเกาะกันนะ
อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยอ่า
โอ้สวยครับสวยครับโอ้ใช้สวยครับ โอ้ยท็อปมาแล้ว
เรียบร้อยครับปรากฏ
โอ้ ตัวใหญ่กว่า
ใสสวยเลย
เสียง
ได้ล้างตัวตัวใหญ่กว่าหมูเลย
มาแรงเสียงทางโค้งด้วยโอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเนี่ยสร้างนบครับ
ต่อทางเสียงข่อยเลยดิอายเด้อ
อันนี้เนี่ยใส่ให้ใส่ได้เพื่อน
เดี๋ยวหยุ่นเสียนี่ วัดนะครับติดโอ้สวยครับสายนี้ครับ
เรียบร้อย
มาแล้วครับโอ้ปรากฏคังครับผม
<laughs> กูข้างบ่
สายปรากฏคังครับ
กูข้างหน่อย
อืม แดงจริงคืนชมพู่เลยสีม่วงกินเหยื่อไปสีม่วงเลย <laughs> เปลี่ยนสีเป็นสีเหยื่อเลย
แมนแมนบ่ แม่นกดเนี่ยครับบ่โอ้อี
กดข้าง
ข้างนี้
กดข้างครับพี่น้องครับ
เออว่ะ นี่
กดข้าง
สายพันธุ์ดีๆป่ะ
กดข้างหลาย
ให้เอามาปล่อยวะ
เนี่ยปลากระดึงทั้งปลาตัวนี้ก็ได้ เบ็ดขั้นนี้กระดึง
เอาไปเอามาบ่วิดเฮาคือเก่าเนาะ ไปลงเงินให้กันนั่นน่ะ คบจั่งซี้คบบ่ได้ดอก โอ้ซื่อ
อันนี้ยังสิไปอีกบ่
คบบ่ได้ดอกอือ
บ่เอาไปคือสิบ่ ปล่อยไปแค่เราจะบ่มาวนกัน
โอ้ยแต่ญ้อนว่าบ่ อยากให้วินขึ้นรถบ่เขาบ่ให้เขามานำ
โดนอีกแล้วครับ ใส่เป้งๆนะครับไข่น่าจะไข่ เอาขี้ไหมเนี่ย พักขาไข่ว่าจะนี่คือจะส่งเจ็บๆนี่จะขั้นไปสิ
มัน มันมันก็ไปได้นี่นี่
แม่นบ่
แม่นนี่ดิก็ไปเบิดเลย
โตนะครับของใหญ่ครับอุ้ยอุ้ย
แม่นยังเลยเฮ้ย
ไหนสวยครับ
อุ้ยของใหญ่ของใหญ่
สวยมาแล้วครับโอ้ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นครับ มาแล้วครับปลากดเหลืองครับ นี่ครับ สภาพไม้นะครับ โอ้ยเอาคืนนู้นเอาคืนคืนนี้ เออ
กองเบ็ดข่อยไปเสียบ่ มันกัดอยู่มันตอดอยู่บ่ล่ะ มันได้สามสี่ตัวนี่นะ
โดนนะครับ ครับพี่น้องครับ ได้ตัวแล้วครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ เอาอีกแล้วครับคันนี้ครับ โดนนะครับเอาอีกคันนะครับผม จัดไปครับสวยสวยครับ เดี๋ยวมาช่างนพอุบลราชธานี
อะไรคือเออ เป็นเป็นไงเอ้า
ไปนะครับ อ๋ออีกแล้วครับอีกแล้วครับ ต่อเลยนะครับ ตอนนี้จับคันคู่เลยนะครับ วัดแล้วครับโดนอีกแล้วครับท่าน ตกสดๆนะครับไม่มีเหยื่อร่อนะครับ ไม่มีเหยื่อล่อนะครับตกกันสดๆนะครับ ถ้าปลาเข้าก็รอไม่นานนะครับ เอาอีกแล้วครับ คันนี้ก็ หลงเอาอีกแล้วครับ
หัว
ถอนนะครับด่วนๆครับ
ที่ก็เฮ็ดแน่แท้
ด่วนๆนะครับ ถอนแล้วครับปลาเข้าแล้วครับ ตกน้ำไม่ลึกนะครับตกน้ำประมาณเมตรเดียวนะครับ นะครับ สองคันนะครับ ลงไปอีกคันนะครับ คันคู่ครับตกคันคู่ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะครับวันนี้
โอ้ยหาตรงนี้เราก็ได้ จอดแล้วเว้ย
จอดที่กันครับ อันนี้ วัดแล้วครับอันนี้วัดแล้วครับเอาก่อนเพื่อนแล้วครับอันนี้ครับ โอ้โหไซส์สวยนะครับตัวนี้รู้เลยครับว่าไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยครับประมาณตัวขีดขีดสองขีดนะครับ ประมาณสองขีดนะครับสุดยอดครับ ไม่ต่อครับลงต่อครับ นี่ข้างนอกก็กินดิ นู่นว่าข้างนอก ข้างนอกก็กินเรื่อย โอ้ยวัดบ่ท่าน
เรียบร้อย
แม่
โอ้ย
โอ้ยของเขาเจอ
จำพ่อเด้อ
เจอกระทองกันหน่อย
มันของงาใหม่ดิ
นะพวกคอยกระตุกที่ว่าหัน
ข้อยก็ว่าอยู่
อ๋อ
อืม
อยากท่านตกน้ำอยู่เนาะ
อืม
มันก็มาตอมหัว อืม คล่องนะครับแบบนี้
อะไรคือข้อง
เราดู
ข้องไม้บ่
ต่อนะครับต่อนะครับ ดูเหมือนปลาเล็กจะตอดนะครับ
อ้าว
วัดอือบ่ถือ
บ่ถือเอาไหมครับ
โอ้ยเหงื่อจะกระจายออกเลย
คือกลัวบ่อยู่วะ
เอา ดีนะครับผม ต่อเนื่องนะครับ ไซส์ก็ <coughs> พอดีนะครับ ออกนอกออกนอกออกนอกแล้ว
เอานอกบ่
โอ้โหให้กินหลายแท้ เอาอย่างนี้ ไม่เปลือง ไปอีกแล้วครับผม
เรียบร้อย อื้อหือ
ต้องรอวัดอย่างเดียวนะครับ ถอยเลย
อืม
ปลาใหญ่หลุด
ไป ไปบ่ได้
ปลากำลังเข้าดีสุดนะ ของปลาแม่ทับหลุดเลย แม่ทับผ้าดู ผ้าทหารนี้เบิด โดนแรกครับพี่น้องครับ สวยๆครับใสประมาณขีดนะครับ โอ้ยน่าเสียดาย บีบกด
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนั้นดึงว่าขึ้นเลยเพื่อเด้ ให้เห็นหนวดแน่ไข่เดียว ไม่ได้เห็นหอดหนวด เอ๊ะ ตึง
ตอดคอยแท้ปลาหน่อยบ่
อืม เฮ้ย นะครับดูนะครับ เอาเลยครับเอาเลยครับปล่อยให้มันติดนะครับ สุดยอดครับ เราย้ายหมายใหม่นะครับ
ปวดใหญ่เด้อ ต่ำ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 เลยเด้อ ครั้งปรากฏครั้ง
สุดยอดนะครับโดนแล้วครับ
โดนแล้ว
อ๋อคันผมก็โดนแล้วครับโอ้โห
มันจะโดนเหมือนกันเอ้ยกดข้างครับกดข้าง
โดนแล้วครับคันผมก็โดนแล้วครับ ใช่แน่ป่ะนี่
โอ้
โอ้กันนะครับ
นี่ก็ถือกันครับ
โอ้กันนะครับ ผมปรากฏไม่คังนะครับปรากฏกระปุกออมสินครับ
โอเค เดี๋ยวขอปลด
สามตัวซ้อนนะครับ เอ้าโดนอีกแล้วครับผม วัดแล้วนะครับโอ้ปลามาแล้วครับ สวยๆนะครับ
ใส่สวยอีกแล้วจ้านี่เล
เฮ้ยท็อปจัดแล้วครับ
ย สุดยอดเลยครับโอ้ตัวงามๆอ้วนๆ
นี่สูตรปรับแต่งนะครับ สูตรสีแดงนะครับสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับ เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเต็มกระติกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโลนะครับสิบกิโลกรัมนะครับ โอ้ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ วัดแล้วครับโดนแล้วครับผมโอ้โห ลอยมาเร็วๆเลยครับเราดูปลานู่นครับ เห็นปลาอยู่ ปลาแล้วครับปลาแล้วครับลอยมาแล้วครับ โอ้โห ใสสวยครับใสประมาณขีดนะครับ โอเคครับจัดไปแล้วครับปลาทูน่าครับสองตัวซ้อนพร้อมกันเลยครับ นี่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  โอเคครับผม สุดยอดนะครับ ไปครับกำลังกลับนะครับ ไปแล้วครับน้าหนุ่มนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับเดี๋ยวให้มันหมดแรงก่อนนะครับโอ้โหใช้ประมาณครึ่งโลนะครับ ปลากดเหลืองนะครับ โอ้โหครับโอ้โหครับ ตักเอานะครับ มาแล้วครับผม วัดวับโอ้โห
โอ้ยวันนี้วันตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่นะครับประมาณไซส์ครึ่งโลนะครับ งานครับโอ้โหไซส์สวยนะครับ
สุดยอด
ของแท้นะครับ ปรากฏเหลืองคนตกเสื้อก็เหลืองนะครับ
โอเค <laughs>
เยี่ยมเลยครับ เหยื่อบักช่างนบนะครับ ส่วนแล้วครับพี่น้องครับ ปรากฏคังนะครับ ใช้ประมาณ สองสามขีดนะครับ นี่ครับสภาพใหม่ครับ ตกวันกลางวันนะครับ อู้ใส่ครึ่งโลนะครับประมาณซื้อครึ่งโลนะครับ
ปรากฏข้างครับปรากฏข้าง โอ้นี่ครับ
ใช้สูตรไหนครับเหยื่ออะไรครับ
โอ้เหยื่อครับ เหยื่อนะนบครับนี่นี่ครับนี่ นี่
ยอดครับเหยื่อช่างนบนะครับ
ช่างนบครับเนี่ย นี่ครับสุดยอดเลยครับตัวนี้ โดนปรากฏคัง ว้า สุดยอดสุดยอด
ใช้ประมาณครึ่งโลนะครับ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเลย
ให้กลุ่ม
ตามยังไง ตามยังเข้าเนี่ย
จับพี่
เดี๋ยว
จับกำระวังแยงเลย
เออ
อืม ไข่มันเป็นทองแบนเนาะ ทองแบนก็ขึ้นง่ายเนาะ
แคบแคบผมจับพร้อม
ไม่นอยู่ครับ วางใหม่ได้ครับใหม่ทางด้วยนะ ใหม่พ่ายครับนะ
ไปไป
เออเต็มกระติกใหญ่ครับ จัดแล้วครับผม ผลงานสองคนนะครับ ครับเหยื่อช่างนพอุบลราชธานีนะครับ ของแท้นะครับ
ดินออกไปแล้ว
เก้าจุดสาม กิโลกรัมนะครับ
<laughs> แม่
กรุงไทยบ่
ล่าสุดแล้วนะครับ ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับตัวไหนดีเราก็ปรับปรุงให้ลูกค้าใช้กันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอนครับ การันตีรับประกันได้เลยนะครับ